ได้ตัวไหนมาก็ใช้งานได้ดีอยู่ดีนะผมแต่หลักๆก็อยากได้ Anubis มากกว่าเนื่องจากว่าตัวของ Anubis ใช้แร่ค่อนข้างที่น้อยนะผมผมก็เลยอยากจะได้เรนเจอร์ตัวนี้ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะผมยินดีต้อนรับสู่ช่องไอซันฟันนี่กับเกม LINE Rangers ด้วยนะผมสำหรับวันนี้ก็ตู้กาชาธาตุแสงที่หลายๆคนรอนะผมก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมมาตอน สิบโมงเช้านั่นเองสำหรับตู้กาชาธาตุแสงยอดนิยมหรือว่าตู้พิกอัพธาตุแสงก็มาเป็นทางด้านของตัวของ Anubis กับตัวของมายากลนั่นเองซึ่งสองตัวนี้เป็นเรนเจอร์ที่ค่อนข้างที่เก่งมากๆนะผมอ่ะถึงแม้ว่า ตัวของ Anubis นะผมจะหลุดทีมตำนานบ้างแต่ก็ยังใช้งานดีมากๆอยู่นะผมสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้ อีกทั้งตู้ของพิกอัพธาตุมืดก็มาเหมือนกันนะผมแต่จะมาในวันที่ ยี่สิบสาม นั่นเองก็ สำหรับเรนเจอร์ตู้นั้นผมตู้ธาตุมืดจะเป็นทางด้านของเจมม่วงกับตัวของโคนี่สล็อตนะผมผมก็แอบผิดหวังเล็กๆน้อยๆเหมือนกันทีแรกผมนึกว่าตัวของนาฬิกาปู่จะมานะผมอาที่ไหนได้ก็เป็นทางด้านของเจมม่วงกับตัวของโคนี่สล็อตมาก็ไม่เป็นไรนะผมสำหรับวันนี้ผมก็จะมาทำการเปิดตามล่าตู้ทางด้านของตู้แสงนั่นเองสองตัวนี้ตัวที่ผมอยากได้มากที่สุดใน ไอ ดี นี้ก็ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะผมเพราะว่าได้ตัวไหนมาก็ใช้งานได้ดีอยู่ดีนะผมแต่หลักๆก็อยากได้ Anubis มากกว่าเนื่องจากว่าตัวของ Anubis ใช้แร่ค่อนข้างที่น้อยนะผมผมก็เลยอยากจะได้เรนเจอร์ตัวนี้มากๆโอ้โหห้าตัวแรกได้ทางด้านของ อัศวินมาร์คลุกแซลลี่นั่นเองสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้เป็นเรนเจอร์ที่ยังใช้งานดีมากๆนะครับผมสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้ก็หลายคนก็อาจจะเอาไว้ใช้เป็นตัวกันบินแบบตัวกันบินหลักเลยก็ได้เนื่องจากว่าเป็นเรนเจอร์ที่ปั้นง่ายแล้วก็ใช้ได้แทบจะทุกลีกด้วยซ้ำสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้มาตัวถัดไปขอเรนเจอร์ท่าแสงโอ้โหเลดแรปเตอร์แซลลี่มาแต่ไกลเลยนะผมสองแซลลี่แล้วตัวถัดไปถ้าผมได้แซลลี่อีกก็น่าจะเกลือแล้วนะผมอ่ะก็ สำหรับตู้ธาตุมืดผมมองว่าผมไม่น่าจะสุ่มนะผมเนื่องจากว่าเรนเจอร์ในบาง ไอ ดี ของผมมีแล้วนะผมแต่ Anubis ผมยังไม่มีผมก็เลยเปิดตามล่านั่นเองได้ทางด้านของโคนี่ เทพีฟองสบู่ตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะผมเป็นตัวยุคเก่านั่นเองก็สำหรับวันนี้นะผมตัวเกมได้อัปเดตมาค่อนข้างที่เยอะมากๆแล้วก็อัปเดตทางด้านของร้านค้าส่วนบุคคลมาแล้วนะผมเนื่องจากว่า อ่ะตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะผมผมนึกว่าร้านค้าส่วนบุคคลจะมาตั้งแต่ต้นเดือนแต่ที่ไหนได้ก็มาประมาณวันนี้นั่นเองหรือวันวันที่สิบเก้านะผมอ่ะก็สำหรับร้านค้าตรงนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไรขายแต่เท่าที่ผมรู้มาคนดูก็ส่งรูปมาให้ผมดูแล้วผมว่ามีทางด้านของรูบี้ตัวกาชาแล้วก็มีสิ่งอื่นๆอีกผมเนื่องจากว่าตรงนั้นผมมองว่าน่าจะคุ้มมากๆแล้วก็ราคาเห็นเขาซื้อกันในราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าผมมีทางด้านของ รูบี้สองร้อยห้าสิบ รูบี้บวกกับตั๋วกาชานะผมผมก็เลยมองว่าตรงนั้นน่าจะคุ้มมากๆผมอ่ะก็ตอนนี้ก็เปิดไม่ได้นะผมอ่ะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปลองลุ้นกันที่ ไอ ดี ถัดไปกันเลยละกันนะผมอ่ะก็มาตอนที่ ไอ ดี ป้ายม่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมอ่ะ ไอ ดี ป้ายม่วงผมน่าจะมีตั๋วกาชาเหลืออยู่นิดๆหน่อยๆนะผมอ่ะก็ไม่ได้เหลือเยอะสักเท่าไหร่ สำหรับ ไอ ดี นี้ตัวที่ผมอยากได้มากที่สุดก็น่าจะเป็นตัวของมายากลไม่ก็ตัวของ Anubis ก็ได้เนื่องจากว่า ตัวไหนก็ได้นะผมผมต้องการตัวชนใกล้ที่เป็นธาตุแสงมืดมากๆนะปัจจุบันนี้ก็มาลุ้นกันที่ห้าตัวแรกผมว่าผมจะได้ไหม สำหรับตู้นี้นะผมผมก็เห็นหลายคนเปิดได้ค่อนข้างที่เยอะมากๆแล้วก็ ผมก็อยากที่จะแบบเปิดให้ได้เหมือนกันผมผมก็เลยตัดสินใจมาเปิดโอ้โหได้มูลอัศวินศักดิ์สิทธิ์มานะผมพูดถึงตัวชนก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมอ่ะก็เป็นตัวชนในยุคแต่ก่อนนั่นเองเป็นตัวที่เก่งมากๆนะผมแต่ก่อนแต่ปัจจุบันนี้ก็ใช้งานไม่ดีแล้วนะผมอ่ะ แทบจะพูดได้ว่าย่อยทิ้งได้เลยนะผมสำหรับเจ้าตัวนี้โอ้โห Moon Work from Home นะผมอ่ะตัวนี้ก็เป็นตัวชนเหมือนกันแต่ผมไม่ค่อยได้ใช้นะผมสำหรับเจ้าตัวนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารทั้งหมดหน่อยละกันสำหรับวันนี้นะผมอ่ะที่เข้ามาหลักๆก็น่าจะบินทางด้านของตู้กาชาพิกอัพท่าแสงนั่นเองที่เพิ่มโอกาสทางด้านของบาวอดูบิสกับตัวของบาวมายากลและอีกอย่างหนึ่งที่อัปเดตเข้ามาก็น่าจะมาในเร็วๆนี้แหละก็ไม่น่าจะเกินอาทิตย์หน้านะผมสำหรับตรงนี้ก็เป็นทางด้านของ อ่า ตู้เพิ่มโอกาสทางด้านของธาตุถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นธาตุอ่ามืดนะผมอ่าธาตุมืดก็จะเป็นทางด้านของตัวของโคนี่สล็อตกับตัวของเจม่วงนั่นเองอีกอย่างหนึ่งก็มีการเพิ่มโอกาสเกียร์แปดดาวอ่ะชิ้นนี้ด้วยนะผมเป็นเกียร์แปดดาวที่ผมมองว่าใช้งานดีมากๆแล้วก็ส่วนตัวผมมองว่าเกียร์แปดดาวชิ้นนี้นะผมก็ใช้งานดีแบบในระดับหนึ่งเลยถึงแม้ว่าจะไม่มีเพิ่มแบบ โจมตีทักษะอะไรเหมือนกับตัวของบาวอ่าดาบดาบของพานจระเข้นะผมแต่เกียร์ชิ้นนี้ก็ใช้งานดีเหมือนกันและอีกอย่างหนึ่งอัปเดตอีกอย่างหนึ่งนะผมเป็นข่าวสารที่สำคัญมากๆแล้วก็แทบจะแบบโอ้โห ค่อนข้างที่แบบดีมากๆด้วยนะผมเปิดตัวร้านค้าส่วนบุคคลนั่นเองในที่สุดก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับร้านค้าตรงนี้ที่แรกผมนึกว่าจะมาประมาณต้นเดือนนะผมแต่ที่ไหนได้ก็มาวันที่สิบเก้านั่นเองสำหรับตรงนี้นะผมอ่ะก็ สืบเนื่องมาจากน้องๆในแบบอ่าในกลุ่มนะผมอ่ะก็บอกผมมาว่าร้านค้าตรงนี้คุ้มมากๆนะผมแล้วก็สอบถามผมมาเยอะมากๆเหมือนกันว่าอ่าร้านไหนเติมบ้างผมอ่ะที่ไหนรับเติมถูกๆบ้างผมอ่ะอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนื่องจากว่าร้านค้าเพิ่งเข้ามาใหม่ผมอ่ะผมก็มองว่าประมาณ วันถึงสองวันอ่ะทางด้านของร้านใหญ่ๆก็น่าจะมีการเพิ่มแพ็กเกจตรงนี้มาให้นะผมอ่ะอ่ะแพ็กเกจตรงนี้นะผมอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแต่ละคนเหมือนกันไหมบางคนอาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งหรือว่าบางคนอาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งไหมอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าถามว่าความคุ้มค่าคุ้มค่าไหมผมมองว่าคุ้มค่ามากๆเนื่องจากว่าตรงนี้นะผมราคาเพียงแค่สองร้อยเก้าสิบเก้าก็ได้รูบี้ถึงสองร้อยห้าสิบแล้วก็ได้ของรางวัลอื่นๆอีกไม่ว่าจะเป็นตั๋วกาชาหรือว่ากบอะไรก็มีค่อนข้างที่เยอะผมก็มองว่าตรงนี้ค่อนข้างที่คุ้มค่านะผมอ่ะแล้วก็ เป็นตู้ pick up นะผมอ่ะตามปกติเลยก็จะมีตู้ pick up มา ก็ประมาณกลางเดือนประมาณเท่าๆนี้นะผมก็จะมีตู้ pick up ทางด้านของตู้ธาตุยอดนิยมที่เอาไว้เป็นธาตุแบบอ่ะตรงกันข้ามกับด่านวิ่งของเดือนหน้านะผมอ่ะและอีกอย่างหนึ่งอ่ะตอนนี้คืออ่ะใกล้จะปิดลีก พี วี พี ด้วย แล้วก็ ruby จากลีก พี วี พี ตอนนี้สามารถรับได้อีกประมาณ สอง อาทิตย์นะผมอ่ะก็สามารถเก็บ ruby กันได้แล้วนะผมเนื่องจากว่าโคลโบใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว แล้วก็ผมคาดว่าโคลโบรอบหน้าน่าจะมีเกียร์แปดดาวมาให้สุ่มด้วยนะผมอ่ะผมคิดว่าเกียร์แปดดาวในรอบหน้าน่าจะมีค่าอะไรแบบพี่เลนพี่เลนเข้ามาไหมอันนี้ก็รอดูกันอีกทีนะผมแต่ส่วนตัวผมก็มองว่า น่าจะมีมานะผมอ่ะแล้วก็ตู้กาชาธาตุแสงตรงนี้ ถ้าถามผมว่าควรค่าแก่การเปิดไหมสำหรับมือใหม่ ส่วนตัวผมมองว่ามือใหม่ที่เพิ่งสมัคร ไอ ดี มาใหม่ๆผมผมแนะนำว่าข้ามได้ข้ามนะผมเนื่องจากว่าตู้ตรงนี้จะมาอีกทีประมาณต้นปีหรือไม่ก็ประมาณปลายปลายปีอีกนะผมอ่ะตู้ตรงนี้จะมาตู้เพิ่มโอกาสรวมแบบทุกตัวเลยนะผมก็น่าน่าจะมาประมาณต้นปี ผมมองว่าไปสุ่มประมาณต้นปีจะคุ้มมากกว่านี้นะผมอ่ะเนื่องจากว่ามีหลายตัวที่ให้เปิดแล้วก็ มี rate drop ที่สูงมากกว่านี้ด้วยซ้ำสำหรับสองตัวนี้ยังเป็นตัวที่ใช้งานดีมากๆผมและผมก็มองว่าน่าจะเป็นตัวที่เก่งอยู่เดี๋ยวค่อยมารีวิวกันอีกทีนะผมว่าปัจจุบันนี้เป็นยังไงแล้วก็ใช้งานเป็นยังไงกันบ้างสำหรับสองตัวนี้นะผมอ่ะก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้สำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวจะเป็นคลิปอะไรเดี๋ยวก็รอติดตามกันได้นะผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่องไอซันฟันนี่ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ